ถุงดำ แม่จะเตรียมอาหารให้น้องอย่ามายุ่งได้ไหม อาหารเม็ดอย่างเงี้ยนะ เนี่ยแช่น้ำรู้เปล่า อาหารเม็ดแช่น้ำแล้วก็ พอเม็ดมันบวมอืดสักพักหนึ่ง แช่น้ำก่อนนะถุงดำอย่ายุ่งน้องลูก น้องตัวเล็กอยู่เห็นไหม เห็นน้องปะเนี่ย ดูสิน้องหิวแล้วแม่แช่น้ำไม่ทันอ่ะ เพิ่งเลิกงานมา ถุงดำไม่ยุ่ง เดี๋ยวก่อนลูก สองตัวมีคนเก็บมาให้ โอ้ยเอามาส่งสกไกลมาจากรามอินทราเลยนะเนี่ยนกเนี้ย เห็นเขาบอกว่าเป็นนกเอี้ยง ถุงดำไม่ยุ่งนะ หนูก็จะกินเหรอลูก กินป่ะ ถุงดำกินไหม กินก็จะให้กิน ไม่ร้องไม่ร้อง กินเก่งกันมากเลย เอะอะจะอ้าปากเอะอะจะอ้าปาก นี่นะเดี๋ยวจะป้อนให้ดู ว่าเขากินกันยังไงเนาะ ไม่รู้บ้านไหนทำยังไงนะแต่บ้านนี้ทำเนี่ย ก็เลี้ยงอ่ะ ถุงดำมาดูเร็ว ดูแม่ป้อนน้องเร็วอ่ะอ้าปาก หืม หืม อืม อือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ไม่ค่อยถนัดเนี่ย โอ้โหคอยืดคอยืด โอ้ยไหนไหนไหนอ้าปากอ้าปากลูกมามามา อ้าปากเร็วอ่ะ อือหือ น้ำหน่อยน้ำหน่อยอ้าปากอ้าปากนิ่มแล้วนิ่มแล้วเอาตัวนี้มั่งอึ๊บโอ้ อ้ำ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 อึ๊บอ่าฮะ อือหือ เดี๋ยวก่อนใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น นิ่มไหมนิ่มไหม อ่ะอ่ะ ยึบอุ้ยหล่นหมดเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบแล้วกัน อ่ะลูกอ่ะโอ๊ยหมดกัน หมดกันหมดกัน ใจเย็นใจเย็น เพิ่งให้กินเมื่อกี้นี่เองก่อนกลับบ้านเนี่ยเอา เอาวิทวิทก็เอาสิ โอ้โห โอ้ย เข้าหูเข้าตา อร่อยไหม อร่อยไหม ตัวนี้มั่งอึ๊บตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กมั่งเออโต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 อ่ะ เอี้ยงอะไรเนี่ยฮะ หนูเป็นเอี้ยงอะไรกัน อะไรอิ่มยังเงียบ อ่ะยังตัวนี้เพิ่งได้นิดเดียวเออ กินเลยลูก อืม อืม อ่ะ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 ตัวไหนตัวไหน ตัวนี้ เออโอ้หมดกันหก อ่ะมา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 เอ๊ะอืม สีเขียวบ้างสีเขียว อ่ะอ่ะเอาสีอะไรลูกเอาสีอะไรสีเขียวเหรอ สีเขียวอ่ะอ่ะอ้าปาก อ้าปาก จี๊ดจี๊ดอ้าปากอึ๊บสีเขียวโอ้หล่นนี่เลย อืมอ่ะอ่ะอ่ะ อืม อืมอ่ะตัวนี้สีเขียวมั่งตัวนี้สีเขียวมั่ง พอยังอิ่มแล้วละมั้ง อิ่มได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวเยอะไปลูกนะ เดี๋ยวเปลี่ยนผ้าให้ใหม่เปลี่ยนผ้าปูให้ใหม่เหม็นตัวเหม็น ตัวเหม็นอาหารมาก อืมพอแล้วลูก เดี๋ยวมาเปลี่ยนผ้าปูให้นะ รอแป๊บหนึ่ง รอแม่แป๊บหนึ่งนะ โอ้ดูสินะกินกันเลอะเทอะมาก อืมเงียบกริบ อิ่มแล้วเงียบกริบ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมาไปหากระดาษก่อน ถุงดำ น้องดื้อเปล่า น้องดื้อไหม น้องดื้อไหมลูก มามามาเปลี่ยนผ้าหน่อย สกปรก สกปรกตัวเหม็น นกเอี้ยงอะไรเนี่ย ขายาวๆน่าเกลียด ตัวน่าเกลียด ลำตัวน่าเกลียดมาก เดี๋ยวแม่เปลี่ยนกระดาษก่อน เดี๋ยวก่อนดูสิเนี่ย เอาขี้ เฮ้เฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองกระดาษก่อนลูก ไอ้พวกตัวเหม็น มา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 โอ้โอ้ดินดินดิน อีหนูเอ้ยอีหนูเอ้ยเอาเข้ารังลูกเข้ารัง นอนอยู่นี่นะ เดี๋ยวเอาผ้ามาปิดให้อีกชั้นหนึ่ง หัวเราะอะไรถุงดำ หัวเราะอะไร หัวเราะอะไรเขา เอาผ้ามาปิดน้องก่อน นอนได้ป่ะเนี่ยอย่างเงี้ยต้องส่องไฟไหมลูก เดี๋ยว เอาผ้าก่อน เอาผ้าก่อน กระดาษดีกว่า หาผ้าห่มให้น้องก่อน อะไร อะไร ไปเลี้ยงน้องไป ไปเลี้ยงน้อง ไปเลย ไปเลี้ยงน้องมาลูกไป มาถุงดำมาเลี้ยงน้องมา อ่ะ ปิดกระดาษ จะกินอะไรอีกอะลูก หือ ใครอยากคุยกับแม่ อีกหน่อยหนึ่งแล้วกัน ดู แค่อยากอ้าปากหรืออยากกินเนี่ย แม่ก็ไม่รู้นะ หือ แม่ก็ใส่ให้นะ อ่ะ จุกจุก จุกจุก อุ้ย ทำไมกินมุมมามเงี้ยลูก โอ้ย นกหรือปีศาจอะไรเนี่ย ดูน่ากลัวจัง โอ้ย อีกนิดนึง อีกนิดนึง พอละ พอละ เดี๋ยวมืดๆ กินใหม่ โอ้ย คาบนิ้วเลย พอแล้วอีหนู พอแล้วครับ พอแล้วนะ นอนนอนกันนะ โอโอ โอโอ นอนนอน โอโอ โอโอ โอ นอนนอน นอนนอน ลุกลุกลุก นอนคู่กันเร็วพี่น้อง พี่น้องคู่กัน คู่กัน โอ้ย รักรักรัก อ่ะ นอนปิดแล้ว ปิดผ้าให้ ปิดผ้าให้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปิดตะกร้าให้ นอน